วันนี้ว่าจะมาแชร์การเตรียมตัวไปประเทศจีน สองพันยี่สิบสี่ ดูคลิปนี้บอกเลยค่ะว่าเตรียมตัวเก็บกระเป๋าบินไปได้เลย ค่ะทุกคน MindMilk Shake นะคะ คลิปวันนี้นะคะเป็นคลิป Ep สองหนาหนิงจีนนะคะ ซึ่งมันจะรวบรวมการเตรียมตัวสิ่งที่จะต้องเจอสิ่งที่จะต้องใช้สิ่งที่จะต้องเตรียมนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ขอใส่ที่คาดหัวก่อนนะ อ่ะ เราจะเข้าโหมดจริงจัง มาเริ่มที่ข้อหนึ่งกันค่ะ พาสปอร์ต พาสปอร์ตนะคะก็จะเป็นเล่มสีนี้เลยค่ะเราไปต่างประเทศอะทุกคนใบเนี้ยสำคัญมากนะห้ามหายเลย เวลาเราจะออกไปข้างนอกนะคะ ก็ต้องพกตัวเนี้ยติดตัวไว้ตลอดเหมือนบัตรประชาชนเลยตัวนี้ ตอนมาไปนะคะ คือทางกรุ๊ปทัวร์เขาจำกัดมาให้เลยค่ะว่าพาสปอร์ตห้ามอายุต่ำกว่า หก เดือนนะ ถ้าใครอายุต่ำกว่า หก เดือนก็คือต้องไปทำใหม่นะคะ ราคาที่นิยมนิยมเลยนะไม่จะมาแนะนำก็คือ ห้า ปี หนึ่งพัน บาท กับ สิบ ปี หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ มาข้อสองค่ะ เสื้อผ้า มันจะดูเหมือนแบบเอ้ยไม่สำคัญใช่ไหมแต่จริงๆอะสำหรับมายหมายว่าสำคัญนะคะ เนื่องจากว่ามายไประยะเวลาค่อนข้างนานเนาะก็คือสองอาทิตย์เกือบครึ่งเดือนเลยทุกคน เพราะฉะนั้นเสื้อผ้าเป็นอะไรที่มายจะไม่ซื้อแล้วไง เราก็ต้องเช็คสภาพอากาศใช่ไหมคะว่าเฮ้ยก่อนไปหนึ่งเดือนหนึ่งอาทิตย์หรือว่าสามวัน อากาศอยู่ที่กี่องศา เนื่องจากว่าสภาพอากาศมันค่อนข้างแปรปรวนฝนตกเยอะ แล้วก็จะมีแบบแดดออกช่วงเย็นก็คือจะแบบอากาศต่ำมายก็เลยตัดสินใจเอาเสื้อหนาวค่ะที่เป็นแบบสวมได้ใช้ทุกวันช่วงเวลาประมาณ สาม สี่ ห้า ทุ่มนี่คือต้องใส่แล้ว เพราะว่าอากาศเย็นไม่ค่อยได้สัมผัสอากาศหนาวเนอะประเทศไทยมันค่อนข้างที่จะอากาศร้อน มาในส่วนของกระเป๋าใบนี้นะคะ ใบนี้เป็นใบที่มายพกติดตัวไปประเทศจีนนะคะ คือออกข้างนอกคือมายสะพายกระเป๋านี้เลยทำไมถึงเลือกตัวนี้นะคะ มันสามารถสะพายอย่างนี้ได้สองนะคะ คือน้องมีสายแบบนี้นะคะ แนะนำว่าให้เอาแบบอย่างนี้เลย คือมันสะดวกมากเยี่ยมเลย มาในส่วนของหัวแปรงกันค่ะ หัวแปรงนะคะไม่ใช้ของตัวนี้มายกดได้ในชอปอนะคะ เนื่องจากว่าตัวเนี้ยมันสามารถใช้ได้แทบจะทุกประเทศหรืออาจจะทุกประเทศไม่แน่ใจ มันมีของฝั่งยุโรปด้วยนะคะ แล้วก็มีฝั่งของ ยู เค ยู เอส เอ Japan ออสเตรเลีย กดสีฟ้ามาปุ๊บ โอ้โหโคตรแน่นอะมันก็จะดึงออกมาให้แบบนี้ หลายคนนะคะบอกว่าประเทศจีนนะใช้หัวปลั๊กอะเหมือนของประเทศไทยแล้วนะคะ คือหัวกลมๆ จริงนะคะไม่เถียงเลย แต่ว่าตอนที่มายไปเจอหัวปลั๊กกลมแค่อันเดียว แล้วทุกคนดูสรรพสิ่งที่มายพกไป คือมายพกค่อนข้างเยอะค่ะ มายเลยเอาปลั๊กพ่วงมาไปด้วย นี่คือเหตุผลว่าทำไมมายถึงซื้อตัวนี้มาเผื่อ คือ ซื้อไว้ก่อนดีกว่าแบบเราไม่ได้ซื้อไปแล้วเราต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยมาต่อจากหัวข้อตัวแปลงเมื่อกี้ที่ไมค์พกอุปกรณ์การทำคลิปหรืออุปกรณ์ต่างๆที่แบบเกี่ยวกับแบตเตอรี่ไปนะคะว่ามีตัวไหนบ้าง นี่แหละถึงจะรู้เหตุผลเลยว่าทำไมเตาเดียวมันไม่พอนะหนึ่งเลยนะคะจะเป็นกล้องโซนี่ค่ะกล้องตัวนี้น้องจิ๋วของเรานะคะที่ถ่ายคลิป vlog มาจะเอากล้องตัวนี้นะคะใส่กับกระเป๋าอันนี้ค่ะอย่างที่สองนะคะก็คือนี่ค่ะสกรีนหายไปหมดแล้วอะน้องเขาจะเป็นหัวบอลนะคะใช้งานง่ายมากๆไม่ชอบมากๆใครที่แบบสายท่องเที่ยวนะคะอันนี้คือแบบตอบโจทย์มากจริงๆยืดได้ด้วยนะคะอาจจะยืดไม่ได้เยอะนะคะอีกอย่างหนึ่งคือน้องเขากางออกอะแล้วมันแบบไม่กินพื้นที่บนโต๊ะเยอะนะคะคลิปแรกที่ไม่ไปถึงจีนอะแล้วไม่กินข้าวก็คือเนี่ยมาจากตัวนี้นะคะเออมันแบบไม่กินพื้นที่เลยอย่างต่อไปนะคะก็คือเป็นไมค์ค่ะได้ใช้น้อยมากค่ะมันก็ขี้เกียจเอาไมค์มาเสียบส่วนใหญ่ไมค์ก็เลยแบบใช้ไมค์จากตัวกล้องอันนี้ก็จะไม่ค่อยได้ใช้เอาไปทำไมไม่รู้อย่างสุดท้ายคือ power bank ค่ะเนื่องจากว่าตอนนี้ power bank ไมค์อยู่กับฟาสนะคะไม่ได้อยู่ที่ไมค์ในส่วนของตัวนี้มันไม่ได้เอามาให้ดูนะว่าไมค์ใช้ของอะไรแต่ว่าไมค์ใช้ สองหมื่น แอมป์ค่ะเน้นย้ำนะคะว่าฉลาก สองหมื่น แอมป์ หมื่น แอมป์ หมื่นห้า แอมป์ต้องอยู่ครบถ้าจางมากๆอ่ะเขาไม่ให้เอาขึ้นเครื่องนะคะให้เอาตัวที่แบบยังมีฉลากยังอ่านได้ไปนะคะแล้วสิ่งที่ไมค์พลาดมากเลยคือสั่งไม่ทันนะคะคือตัวเนี้ยอันเนี้ยมันเป็นของแบรนด์ในชอปอนะคะราคาหลักร้อยดีนะทุกคนเนี่ยมันจะตั้งแบบนี้ได้อะเออไม่เห็นแบบพี่ๆ TikTok เขาใช้กันเสียดายมากที่แบบเรากดไม่ทันตอนไปประเทศจีนคือถ้ากดทันนะ vlog มาคือน่าจะแบบหลายนาทีมากกว่านี้หมวดต่อไปนะคะเรามาในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตค่ะ ไม่ขอยกที่ฮิตๆเขาใช้กันก็คือซื้อซิมกับโรมมิ่งนะคะในทริปที่ใหม่ไปก็จะมีคนซื้อซิมด้วยแต่ใหม่ไม่แน่ใจว่าซื้อซิมซิมจีนหรือซิมไทยส่วนของไมค์ไมค์ใช้เป็นโรมมิ่งนะคะคือมันง่ายสะดวกคนรู้อยู่แล้วเนอะว่าประเทศจีนอะเล่น IG ก็ไม่ได้ ไลน์ไม่ได้ Face ไม่ได้ TikTok ไม่ได้ YouTube ดูไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไมค์พูดไปหมดนี้เป็นสิ่งที่ไมค์เล่นทุกวันขาดไม่ได้จริงๆค่ะไมค์เลยเลือกใช้โรมมิ่งนะคะง่ายๆเลยจบๆแต่ถ้าซื้อซิมที่จีนอะถ้าทุกคนไม่มี วี พี เอ็น อะทุกคนก็จะเล่นไม่ได้นะคะมาในโหมดการใช้เงินที่ประเทศจีนกันค่ะ ตรงนี้ไม่แนะนำเลยนะคะว่าให้แลกเงินสดไปด้วยพี่กรุ๊ปอะเขาก็แจ้งเลยนะคะว่าให้แลกเงินสดไปด้วยคือทุกคนอย่าไว้ใจระบบการจ่ายเงินในนี้มากนะคะบางทีมันไม่เสถียรเกิดขึ้นมาแล้วค่ะทุกคนที่มันไม่เสถียรมาไปใช้ TrueMoney รอบแรกอะไปจ่าย TrueMoney อะมันไม่ติดมันไม่ได้ไป Alipay ค้างมีเงินสดอยู่ค่ะก็เลยใช้เงินสดไปคือทุกอย่างก็คือจบในตอนนั้นมารีวิวในส่วนของห้องน้ำกันค่ะ หมายว่าไม่แย่นะ ถ้าคนไหนที่แบบซีเรียสกับการนั่งยองจริงๆ ถ้าตัดอันนั้นออกไปอะหมายว่ามันไม่แย่เลยนะคะ มันไม่ได้สกปรกขนาดนั้นอะมันก็มีกลิ่นมีคราบบ้าง แต่ยังอยู่ในโหมดที่ให้อภัยได้ทุกคน แค่เสียงเดียวคือนั่งยอง ตอนมาไปจีนอะสามวันแรกอะคือบอกเลยนะว่า คือยองแล้วอยู่มันทรงตัวไม่ค่อยได้ หลังจากหลังวันที่สามอะมาเถอะค่ะจะนั่งยองขนาดไหนฉันทำได้หมด มาในส่วนเรื่องการเรียนนะคะ การเรียนก็มาเรียนชงชา เรียนเขียนตัวอักษรจีน เรียนทำบะจ่าง เรียนดนตรี อะไรนะ เครื่องดนตรีไทย ไม่ใช่ดนตรีไทยสิ มันจะเป็นไทยได้ไง เครื่องดนตรีของจีนอ่ะ อันนั้นมันก็เรียนไปทัศนศึกษาข้างนอก แล้วก็เรียนทฤษฎีในห้องนะคะ เออสนุกดีนะคะ นอกจากนั้นหนิงอ่ะเป็นเมืองสีเขียวนะคะ ต้นไม้เยอะมาก อากาศดีบริสุทธิ์ผุดผ่องมากจริงๆค่ะ เวลามาไปเที่ยวมันก็จะได้ไปสวนไปห้างอยู่ประมาณนี้ค่ะ มาในเรื่องของการกินแล้วก็ราคาของการกินนะคะ หมายว่าแพงอยู่ค่ะ ชานมอะไรเนี่ย ที่ไทย สามสิบ สามสิบห้า ที่นั่นก็ เจ็ดสิบห้า แปดสิบห้า ที่นั่นมี่เฉวยอ่ะถูกกว่าไทยหน่อยคือไซส์ L สี่สิบ บาท แต่ถ้าที่อื่นก็คือชานม หกสิบห้า เจ็ดสิบห้า แปดสิบห้า เก้าสิบห้า ร้อยหนึ่งก็คือมีก็จะราคาประมาณนี้นะคะ ส่วนของกินอ่ะบางอย่างถูกบางอย่างแพง หอยนางรมหนึ่งหยวนนะตัวหนึ่งหนึ่งหยวนถูกมาก ตอนแรกกังวลไปถึงวันแรกมันจะสดไหมวะ แต่กินแล้วมันสดนะ มันย่างมาคือมันอร่อยเลย กินเกือบทุกวันอะแปลกใจอย่างเดียวคือกินแล้วไม่ท้องเสียด้วยดิแล้วก็ราคาอาหาร เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย ร้อยห้า อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะประมาณเนี้ยก็จะไม่ได้แพงไปถึง สองร้อย ยกเว้นที่ห้างที่ห้างแพงมากสปาเกตตี้นั้นที่มายกินก็ประมาณ สองสามร้อย ได้เครื่องสำอางที่จีนค่อนข้างแพงนะคะมายเลยไม่ได้ซื้ออะไรติดตัวมาเลยเพราะว่าแพงเกินไปแพงมากเลย ก็อันนี้แนะนำส่วนตัวคือยานะคะ ยาประจำตัวหรือยาสามัญยาพาราเนี้ยมายแนะนำว่าให้พกไปนะคะกันเอาไว้ก่อนก็สิ่งที่จะต้องเตรียมไปประเทศจีนก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนมายหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ อยากให้มายทำคลิปรีวิวอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะมายฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้มายหน่อยนะคะ ตั้งเป้าว่าปีหน้าภายใน หกแปด อยากให้มันถึง หนึ่งพัน ซับนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มายไปก่อนนะคะ ทุกคนแล้วเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย